ครับผมก็เดี๋ยวจะแนะนำวิธีการ ต่อ sub REL แล้วก็จะแนะนำว่าต้องปรับอะไรตรงไหนยังไงบ้างนะครับใน part นี้ เอ่อตัวนี้นะครับนี่คือหัวสายของ Speakon ที่เขาใช้กับ High Level
ครับ
ครับก็ นี่เลยเสียบกับช่องนี้นะครับ เสียบเข้าไป มันจะมีเขี้ยวอยู่ครับมีเขี้ยวเราดูเขี้ยวให้ตรงกัน เสร็จแล้วหมุนจนมันดังคลิกนี่คือล็อกเรียบร้อย ครับ ฝั่งนี้ จะมีสายอยู่สามสี เหลือง แดงและดำนะครับ ดำเนี่ยเอาไว้ที่ขั้วลบ ด้านหลังแอมเสมอนะ จะไว้ซ้ายก็ได้ขวาก็ได้แต่ถ้าใช้ sub ตัวเดียวไว้ซ้ายดีกว่า นะฮะแล้วก็สีแดง บวกขวา
ขวา
ครับแล้วก็สีเหลืองบวกซ้าย ในกรณีที่ใช้ sub เพียงตัวเดียวใน system เรานะฮะจะต่อแบบนี้ ถ้าใช้ sub สองตัวเป็น mono เนี่ยใช้ sub คู่เนี่ย เวลาต่อเนี่ยเราก็เอาเหลืองกับแดงรวมกัน พันรวมกันได้เลยนะครับ พันรวมกันเสร็จปุ๊บ เอาไปจิ้มบวก บวกของซ้าย ก็จิ้มลบซ้าย อีกตัวหนึ่งก็เหมือนกันครับบวกขวาลบขวา เท่านี้เราก็ได้ sub สองตัวต่อหนึ่งต่อต่อใน system เราละนี่คือคือเบื้องต้นของการ set up แบบ สองจุดสอง ก่อน
การต่ออ่า
ครับ
ครับ
วิธีการปรับนะครับเอ่อ ถ้าร้านค้าหรือลูกค้าเนี่ย เอา sub REL ไปใช้ครั้งแรก แกะกล่องใหม่เปิดปุ๊บเสียบ ความรู้สึกมันอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยทำไม sub มันดูมันเบาจังดูไม่มีแรงดูอะไร ปล่อยมันก่อนนะครับ เรามาเริ่มที่ สิบเอ็ดโมง ที่ตัว High Level Level นี้นะฮะ ตัวนี้จะเป็นตัวคุมความดัง ของ ชุดที่ต่อด้วยสายเส้นนี้ นะครับ แล้วก็ crossover เนี่ย ก็ตั้งพอๆกันครับ สิบเอ็ดโมงเที่ยงก็ได้ไม่เกินนี้นะฮะแล้วก็เปิดความดังของเพลงปกติแล้วทิ้งมันไว้ก่อน สักชั่วโมงหนึ่ง
ชั่วโมงหนึ่ง
หนึ่งชั่วโมงผ่านไปเนี่ยจะรู้สึกว่ามันฟังดูดีขึ้นแล้ว เราก็เริ่ม set up ได้แล้ว วิธีการ set up ก็คือเราอาจจะหาเพลงเพลงอะไรก็ได้ทั่วๆไปที่เราฟังบ่อยๆเพลงสนุกสนุกหน่อยก็ได้ครับถ้าเพลงไทยก็สิงโตนำโชคก็ยัง set up ได้เลย ก็ สิบสามคลิกครับเราลดทุกอย่างลงไปให้ศูนย์หมดเลยหมดเลยนะตัวนี้ด้วย เราเอาเลเวลขึ้นมา สิบสาม คลิก มันจะเป็นความรู้สึกเป็นคลิก คลิก คลิกเงี้ยนับไปครับ สิบสาม คลิกก็
เริ่มต้นสิบสามก่อน
มันจะอยู่ประมาณสัก สิบโมงครึ่งเกือบเกือบสิบเอ็ดโมงอะคร่าวๆ แล้วค่อยๆหมุน crossover ขึ้น จนเราได้ยินเสียงว่ามันพอดีกัน คือถ้าทุกถ้าถ้าตอนเรา set up อะครับ ถ้าเรายังไม่ได้เชี่ยวชาญมากนัก หรือยังไม่ได้ set up บ่อยมากเนี่ย เราจะค่อยๆปรับแล้วก็เดินมาฟัง หรือถ้ามีคนช่วยนั่งฟังด้วยจะง่ายมากนะครับ วิธีการก็คือฟังจนเสียงกระเดื่องมันพอดีอะไม่ใช่ว่า sub มันโดดออกมาจากคู่หน้า การ set up REL คือการเติมความถี่ต่ำที่หายไป เพราะนั้นมันต้องพอดีครับ ต้องไม่เยอะเกินไป พอเราหมุน crossover มาจนจนรู้สึกว่ามันกลืนแล้วเนี่ย เสียงมันก็ไม่บวมแล้ว มันจะพอดีเป๊ะเลย เราก็มาดูความดังว่ามันพอดีหรือยัง มันมากไปไหมน้อยไปไหม เราก็อาจจะบวกลบตรงนี้ได้อีกนิดหน่อยนะฮะ ถ้า crossover มันไม่กลืน หนึ่งในตำแหน่งมันฟ้องอยู่แล้ว สองเนี่ยเสียงมันไม่ดี เพราะว่าพอ crossover มันตัดสูงเกินไปเนี่ย มันจะไปกวนเสียงกลางด้วยแล้ว
ทำให้เสียงมันขุ่น
ทีนี้ก็คือเสียงมันจะขุ่น
ขุ่นและมัว
ครับ
ครับ
ส่วนใหญ่เราจะใช้ crossover ไม่เกินเที่ยงอะครับ ต่อให้เป็นลำโพง bookshelf นะ ลำโพง bookshelf ดอกสักห้านิ้วเนี่ยก็เราก็ใช้ crossover แค่ประมาณสักสิบเอ็ดโมงครึ่งเต็มที่ผมให้เที่ยงอะไม่เกินนี้ ส่วนความดังก็ค่อยๆฟังเอาก็ไม่เกินเที่ยงเหมือนกันทั้งสองตัวนะฮะครับ แล้วก็เราจะเห็นว่า REL เนี่ย มันจะมีช่องต่อที่เขียนว่า low level input กับที่เขียนว่า low จุดหนึ่ง slash L F E ตัว low level ตัวเนี้ยเราใช้กับลำโพงที่เป็นลำโพง active ในกรณีที่มันต่อจ้ำจากสายลำโพงหลังแอมไม่มีอย่างเงี้ย ต่อไม่ได้ ก็ใช้สาย อาร์ ซี เอ มันก็คงต้องผ่านช่อง Pre out นะครับก็
เสียงของลำโพง
ใช่ แล้วก็ใช้volume ตัวเดียวกันกับอันนี้ ส่วนเจ้า แอล เอฟ อี เนี่ย ตัวนี้นะครับ ใช้สำหรับ Home Theater เท่านั้นครับ ก็คือ พอเป็น Home Theater ปุ๊บ ความถี่ต่ำที่เป็นจุดหนึ่งจะ control volume ด้วยตัวนี้ แล้ว crossover เนี่ย มันจะใช้จากการที่เราตั้งที่แอมอยู่แล้ว แอมมันจะมีให้ปรับได้ว่า
ช่องแอล
ตัวแอล
อี
อี เนี่ย จะให้ปล่อยความถี่ต่ำที่กี่เฮิร์ตซ์แปดสิบ หกสิบ ก็แล้วแต่เรา Set up แอล เอฟ อี เนี่ยเรา set up เหมือนปกติเลยนะฮะ แล้วก็ความดังของ แอล เอฟ อี กับ High Level มันแยกกันอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเวลา set set ทีละอย่าง เรา set up High Level ให้ได้ก่อนลงตัวก่อน เสร็จแล้ว แอล เอฟ อี เราก็ค่อยมาตั้งครับ ก็จะเป็น test ด้วยฉากระเบิดตูมตามอะไรก็ตามปกติ
แต่ส่วนมากค่าก็จะใกล้ๆกัน
ใกล้ๆกัน
ใช่สองใกล้ๆกัน
ถ้า ตัว แอล เอฟ อี เนี่ยเขาก็ไม่แนะนำให้เกินเที่ยงเหมือนกันนะครับ ถ้าเที่ยงแล้วมันยังเบาเกินไป ไปปรับ gain เพิ่มที่เลเวลของตัวแอม ตัวแอมเนี่ยมันจะมีให้เราปรับเลเวลได้อยู่แล้วใช่ไหมว่าลำโพงคู่หน้า center ดังเท่ากันไหมต้องบวกอะไรไหมมันก็จะมีซับวูเฟอร์ด้วย เราก็มาเพิ่มตัวเนี้ย
ที่ซับวูเฟอร์
ถ้ามันถ้ามันเบาไปเราก็มาบวก gain บวกไปเลยครับ มันมีบวกตั้งแต่ตั้งแต่ลบสิบจนถึงบวกสิบก็ดูให้มันพอเหมาะครับ แล้วไม่ว่าจะใช้กับคู่หน้า center หรือ surround ก็ลักษณะเดียวกัน เวลาเซตก็คือเซตที่ High Level ก่อนนะฮะ ก็ถ้าอย่างสมมุติเราเป็นชุดหนังเนี่ย การ set up เราฟังคู่หน้า เราเปิดเป็นโหมด Stereo All Channel เลย แล้วเราปิด sub ที่เป็นจุดหนึ่งออกไปก่อนนะครับ หรือว่าถ้าอย่างเป็นถ้าเราใช้ sub REL อย่างเดียวเนี่ยเราก็ตัว แอล เอฟ อี เนี่ยเอาออกไปก่อนเลย ยังไม่ยังไม่ต้องใช้ ใช้ Stereo All Channel เสร็จปุ๊บเราเอาเพลงมา จับมาปุ๊บ balance ให้ได้ ให้ sub กับคู่หน้ามันเข้ากันทั้งหมดก่อน ทำอย่างเงี้ยเหมือนกันครับกับ center เวลาเราฟัง center เนี่ย เราก็ถอดคู่หน้าออก ถอด surround ออก ฟังแต่ center กับ sub เลย ปรับจนเรารู้สึกว่าเสียง center มันฟังเพลงแล้วมันครบถ้วนนะ เพราะปกติ center มันจะตัวไม่ใหญ่เท่าเท่าลำโพงหลักอยู่แล้วครับ ก็พยายามฟังให้มันลงตัวที่สุด เสร็จก็ถอด center มาฟัง surround surround เนี่ยเราก็นั่งเรานั่งหันหลังปกติเลยก็ได้ครับ ก็ทำเหมือนกัน จูนจนลงตัว เสร็จพอได้ทั้งหมดปุ๊บ เราเปิดทุกอย่างให้ทั้งหมดแล้วเข้าที่ทั้งหมดเลยนะ แล้วฟังดูว่าพอเปิดเป็น All Channel เต็มๆแล้วเนี่ย เบสทั้งหมดมันเยอะไปไหม ถ้ามันเยอะไปอาจจะต้องลดทุกตัวตัวละหนึ่งคลิก แล้วลองฟังอีกที ถ้ายังไม่พอก็ลดอีกหนึ่งคลิก จะอยู่แถวๆนี้แหละครับ พอเราได้แบบนี้ปุ๊บ ก็มาว่ากันที่เรื่องของตัว แอล เอฟ อี ละ แอล เอฟ อี เนี่ย ถ้าเราใช้ sub REL สามลูก ก็คือ หนึ่งตัวเนี่ยคุมคู่หน้า อีกหนึ่งตัวเนี่ยคุม center และอีกหนึ่งตัวคุมข้างหลังใช่ไหมครับ เราจะใช้ แอล เอฟ อี กับ sub ที่คุมคู่หน้า และ surround ส่วน center เนี่ย เราจะต่อเฉพาะ High Level อย่างเดียวครับ เพราะว่า sub หนึ่งกับ sub สองช่อง Pre Out ของ เอ วี Receiver เนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะหมายความว่า sub ข้างหน้าตัวหนึ่งข้างหลังตัวหนึ่งอยู่แล้ว แล้วก็เวลาวาง sub สำหรับคู่หน้ากับข้างหลังเนี่ยควรจะยิงทะแยงกันนะครับ เพราะถ้าอยู่ฝั่งเดียวกันเนี่ยเสียงมันจะไม่ค่อยดี
ใช่
phase มันจะหักล้างกันได้
ต้องตรงข้ามกัน
ครับให้มันตรงข้ามกันไปเลย แล้วก็อีกหนึ่งอย่างครับ เอ่อตัวนี้สวิตช์ที่เขียนว่า phase มันจะมีศูนย์กับหนึ่งร้อยแปดสิบ เวลาฟังเนี่ย ให้เราฟังแล้วลองสลับดูได้เลยว่า เราจะใช้ศูนย์หรือหนึ่งร้อยแปดสิบ ถ้าฟังแล้วอันไหนดังกว่า เบสคุณภาพดีกว่าฟังดูดีกว่าเนี่ย ก็ใช้อันนั้นเลย แต่โดยปกติเนี่ยถ้า sub มันวางใกล้ๆกับลำโพงหรือบริเวณเดียวๆกันเนี่ย ก็ใช้ศูนย์อยู่แล้ว ส่วนการวางตำแหน่ง sub เนี่ยครับ sub ของ REL เนี่ยเขาแนะนำให้วางเข้ามุมไปเลย ก็วางเข้ามุมปุ๊บ บิดให้มันทะแยงมุมไป
ตรงข้าม
ตรงข้ามอีกมุมของห้อง เพื่อให้มันได้ระยะทางที่ยาวที่สุด พอระยะทางมันได้ความยาวของห้องเยอะเนี่ย มันจะยิ่งได้ยินเสียงความถี่ต่ำที่ดังกว่าเดิม ดีกว่าเดิม เราก็พยายามดูให้มันยิงไปทางอีกมุมหนึ่งของห้องนะฮะ แบบนี้ เสร็จปุ๊บ เราจะลองฟังดูว่าเดินหน้าเสียงดังขึ้นไหม
ถอยหลัง
ถอยหลังเสียงดังขึ้นไหม เอียงซ้ายหรือขวาดังขึ้นไหม
ใช่ครับ
แล้วบิดหน้าซ้าย บิดหน้าขวาเสียงดังขึ้นไหม ถ้าเราทำแล้วเสียงมันดังขึ้น มันฟังดีขึ้นชัดขึ้น นั่นแหละคือมุมที่เราควรจะวาง
คือตำแหน่งที่ถูกต้อง
ครับ แต่ถ้าเราวางแล้วมันเบาลง หรือขยับแล้วยิ่งขยับแล้วยิ่งเบา ขยับแล้วยิ่งเบาก็เอาไว้จุดเดิมที่เรารู้สึกว่าเสียงมันดังที่สุด เท่านี้เอง แล้วพอเราจูนทุกอย่างเข้าที่ปุ๊บ เสียงความถี่ต่ำมันก็จะมากลืนกับคู่หน้าทั้งหมดแล้วครับ ก็ประมาณนี้ setup ไม่ยาก
ครับ
ถือว่าง่ายกว่า sub อื่นแล้วเพราะซับวูเฟอร์อื่นเนี่ย
ได้กับ setup แบบปกติ
ใช่ซับวูเฟอร์อื่นเนี่ยต้องมานั่งหาตำแหน่งเสียง sub ที่ดีที่สุดมันต้องอยู่มุมไหนของห้องตรงไหน
ต้องไล่ distance แต่ละ channel
ครับลำบาก
ซึ่งมันจะลำบาก
sub REL นี่ setup ง่ายที่สุดละ
ครับ
ครับ